สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บและนี่คือรายการว่าไงวัยรุ่นวันนี้เราอยู่ที่มสวครับน้องโยก
ว่าไงวัยรุ่น อ๋อมสวอุ้ยใกล้บ้านเราเอง
บ้านเราอยู่ไหน
อยู่ข้างมสว
อ๋ออะไรวะ
ถามทำไมเนี่ย
ทำ
อ้าววันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆที่มสวกันครับผมวันนี้หัวข้อที่เราจะมาสัมภาษณ์ก็คือ
คุณชอบใครมากกว่ากันระหว่างคนนิสัยดีกับคนนิสัยรวย แล้วเราจะมาดูว่าเด็กมสวเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกับ topic นี้บ้าง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเดินหาน้องๆกันเลย
อ่า
เท่าที่ผมดูนะครับตอนนี้โอ้โหน้องๆเดินกันเต็มเลยเต็มไปหมดเลยดูดิ
ใช่ พี่เห็นใคร ไม่ใช่ตอนนี้เป็นเวลาที่น้องๆเขาเข้าเรียนอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงกันเดี๋ยวไปดูกันเลย
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับผม
สวัสดีครับน้องๆครับ
ชื่อป๊อปค่ะ
ข้าวค่ะ
ต้นข้าว
น้องต้นข้าว
แก้มค่ะ
โอเค
อันนี้เรียนคณะอะไรกันอยู่ครับ
คณะ
นวัตกรรม
นวัตกรรมค่ะ
นวัตกรรม
อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งชอบผู้ชายที่นิสัยดีหรือนิสัยรวย
หรือนิสัยรวย
ตอนแรกก็จะแบบดูรวย แต่ถ้าเกิดรวยแล้วนิสัยดีก็คงไม่เอา
อ่า
ฮะ
สุดท้ายก็คงจะต้องชอบนิสัย
เดี๋ยว
ก็คือไม่ชอบคนดี
คือไม่ใช่คนดี
ไม่ไม่ไม่
ไม่ถ้ารวยนิสัยไม่ดี
ไม่ถ้ารวยแต่นิสัยไม่ดีก็ไม่เอา
เออ
อ๋อ
สุดท้ายก็คงจะต้องเลือก
คนดีดี
เป็นคนดีดีกว่า
อ๋อเป็นคนดีโอเคก็คือทั้งสามคนชอบผู้ชายที่แบบนิสัยดี
อ๋อ
ดีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วดีแล้วรวยด้วย
ดีแล้วรวยด้วย
อยากได้แบบนั้นมากกว่า
โอเค
อ๋อ
ถ้าเขาไม่ค่อยรวยแต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนดีนะแล้วเขาพร้อมจะดูแลเราเราโอเคป่ะ
ถ้าเขาไม่ค่อยรวย เออเรา เขารักเราจริงอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
ช่วยกันช่วยกันดู
ก็
ช่วยกันสร้างได้นะ
ใช่ช่วยกันประคับประคองกันไปแล้วก็ช่วยสร้างรายได้จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
อ่า
ชื่อโบค่ะ
กิ๊กค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนระหว่างผู้ชายนิสัยดีกับผู้ชายนิสัยรวย
ชอบผู้ชายนิสัยรวย
นิสัยรวยเพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่าเขาก็น่าจะดูแลเราได้ดี
อ่าโอเคคือมองอนาคตแล้วล่ะ
ชอบแบบนิสัยดีอะค่ะเพราะแบบมันเป็นคนดีแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยช่วยเราได้
อ่า
ชอบแบบรวยแล้วก็ดีค่ะ
อ๋อแพ็คคู่
ชอบแบบรวยแล้วก็ดีชอบแพ็คคู่
แพ็คคู่นั่นเองอ่ะ
อย่างนี้ก็คือมาสองคน
อ๋อสองคนได้หมดใช่สิ
คนเดียวคนเดียว
อ๋อให้เลือกถ้าให้เลือก คนดีคนดีก็ได้คนดี
อ๋อคนดีก็ได้มีนิดนึงมีเว้นไว้นิดนึง
เว้นนิดนึง
ตอนนี้นะฮะ
ครับผม
ผมกับน้องหยกก็เดินกันแบบว่าน้องๆไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ
น่าจะเข้าเรียนกันหมดแล้วครับน้องๆที่นี่ดูตั้งใจเรียนนะ
ใช่เข้าเรียนกันเร็วมากเมื่อกี้ผมเดินไปจะขอสัมภาษณ์น้องบอกพี่หนูรีบค่ะแล้วก็รีบหายไปเลย
อ่า อุ้ย ไปเลยผมบอกโอ้ขอโทษครับน้อง
ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆน้องไม่กล้าให้สัมภาษณ์หรือน้องรีบจริงหรือน้องกลัวเราสองคน
เราดูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
คือถ้าใส่แมสแล้วผมยาวๆก็ได้อยู่นะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้อะไรนะแค่วิ่งไปดัก
แล้วดักหน้าดักหลังด้วยคุยกับผมอะอะไรกันครับเนี่ย
อ่า เฮ้ยทำไมไม่เจอน้องเลยอ่ะ
คุณผมว่าฟ้าต้องมีตาให้เราบ้างแหละ
ระยะ
เพราะตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วน้ำตกลงมาแล้ว
น้ำตา
ก็ดีครับเหมือนลาบอะไรวะ
นี่ใครเล่นอะไรวะ
ใครเล่นเรา
ชื่อมินเสือ
ชื่อแพลวค่ะ
ชื่อลิลี่ค่ะ
ชอบผู้ชายที่นิสัยดีหรือว่านิสัยรวย
นิสัยดีหรือนิสัยรวย
ชอบที่นิสัยดีแล้วก็รวยด้วย ต้องมีทั้ง
ชอบแบบแพ็คคู่เลย
มาเป็นแพ็คคู่
คือเหมามาเลย
ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะถ้าสมมติว่ามันต้องเลือกอย่างเงี้ยเลือกระหว่างคนดีกับคนรวยเนี่ยน้องเลือกอะไร
เอาคนดีละกัน
คนดี
ทำไมถึงเลือกคนดี
รักกันชอบกันที่ใจ
โอ้ย
เหมือนกันก็คือก็ชอบคนดีแบบนิสัยดีแต่ว่าถ้าเกิดรวยด้วยก็ดี
หนูก็นิสัยดีค่ะ แล้วก็ถ้ารวยด้วยก็ดี แต่ว่าถ้าไม่รวยเดี๋ยวหนูเปย์เอง
โอ้ย
น้องกอย
ชอบผู้ชายแบบไหนระหว่างผู้ชายนิสัยดีกับผู้ชายนิสัยรวย
ชอบผู้ชายนิสัยดี
ชอบนิสัยดีเหมือนกันค่ะ
เพราะว่า
นิสัยดีก็ดีด้วยกันไปทั้งคู่เดี๋ยวก็รวยเอง
อ๋อเดี๋ยวก็รวย
อ๋อช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับน้องฟ้า
น้องฟ้า
น้องน้ำชอบผู้ชายที่แบบว่านิสัยดีหรือว่า
นิสัยรวย
นิสัยดี
นิสัยดี
นิสัยดีเหมือนกันขอให้ผลนิดนึงได้ไหมทำไมชอบผู้ชายนิสัยดี
ว่านิสัยดีน่าจะอยู่กับเราได้นานกว่านิสัยรวย
อ๋อ
ชอบคนดีมากกว่าคนรวย
ไอ้เหี้ยเหนื่อยเยอะ
ทำไมน้องไม่มีเลยอ่ะ
คุณนี่ช่วงเวลาเรียนของเด็กเขาหรือเปล่า
ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กเขาตั้งใจกันตอนผมเรียนอยู่ผมไม่เข้าเลยนะ
คือ ไม่เข้าเรียนเหรอครับ
ไม่เข้ามมเลย คุณจะให้ผมเล่นอะไรอ่ะ
มันไปตรงอื่นได้ไหมไม่เข้าใจ
อ๋อโอเค
ไม่อะไรวะที่เราคุยกันอะไรวะ
อะไรนะเข้าเรียนทุกคาบไม่ทราบอะไรเลย
ไม่ทราบอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นสโลแกนของรายการพวกผมแต่ตอนนี้เหนื่อยแต่ว่า
เหนื่อย
ด้วยความว่าพวกผมสองคนเป็นทีมงานคุณภาพครับผมต้องรีบไปทำงานต่อแล้วไม่ว่ามันจะเหนื่อยมันจะสาหัสแค่ไหนก็แล้วแต่ต่อให้ผมจะมีขาเดียวน้องหยกจะหัวขาดผมก็จะเดินไปสัมภาษณ์ทุกคน
ใช่ ยังไม่ตาย
เอาเหรอโทษ
คนหัวขาดไม่น่าเดินได้แล้ว
โอเคงั้นเราไปหาน้องๆกันต่อดีกว่านะครับผม
ครับผม
ชื่อปิ่นมุกค่ะ ชื่อบีมค่ะ
ชื่อมิวค่ะ
ชอบคนแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างคนนิสัยดีกับคนนิสัยรวย
จริงๆก็ชอบคนรวยค่ะ
ชอบคนนิสัยรวย
รวยค่ะ
ชอบคนนิสัยรวยชอบคนนิสัยรวยกันหมดเลยนะครับ
ค่ะก็เขาคงจะดูแลเราได้อะค่ะแบบว่าพาไปกินข้าวหรือว่า
ดูหนังอะไรอย่างนี้
ค่ะไปเที่ยวอะไรก็ดูแลเราได้ค่ะ
ดูแลเราได้แล้วเราเหมือนกัน
ใช่
อ๋อเหมือนกัน ก็คือน้องเป็นคนที่มองอนาคตมาก่อนนะครับ
ชื่อบีค่ะ ชื่อตาลค่ะ
ชื่อข้าวค่ะ
ถ้าสมมุติว่าให้น้องเลือกหนึ่งคน ผู้ชายที่นิสัยดีกับผู้ชายที่นิสัยรวยน้องๆ
จะเลือกอะไรกัน
จะเลือกอะไร
นิสัยดีต้องเป็นคนดี
นิสัยดีค่ะ เพราะว่าเรามีตังค์อยู่แล้ว
เราเล่นนะเรามีตังค์อยู่แล้ว
นิสัยรวยค่ะ
นิสัยรวยทำไมฮะ
เราเอาเงินเข้ามาใช้ได้
อันนี้ก็คือจุดยืน
จุดยืนชัดเจนนะครับผมว่าเราต้องการคนดูแล เราต้องการคน protect
คุณผู้ชายคนไหนที่ดูอยู่นะครับน้องๆ3คนนี้ให้คำตอบคุณแล้ว
นะครับผมรักใครชอบใครก็ดูไว้นะครับ
ใช่ครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปเรานะครับ
ครับผมเราสัมภาษณ์ไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้พี่นิว
ครับก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับผม
ครับ
ว่าน้องๆเนี่ยเขาก็มีทั้งแบบว่าคนที่ชอบคนที่นิสัยรวยแล้วก็นิสัยดีเฉลี่ยไปนะครับผม
ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรพอกันเลย
ความ balance มันใกล้
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
คือ งั้นผมขออนุญาตสรุปดีกว่าคือน้องๆเนี่ยเขา เขาได้ให้คำตอบโดยประมาณแบบว่า
อืม
คนที่ชอบคนนิสัยรวยเนี่ย
อืม
ก็คือหนึ่งเลยเขาชอบความมั่นคงครับคุณผู้ชายทั้งหลายฟังไว้นะครับผมความมั่นคงน้องๆที่ชอบความมั่นคงเนี่ยก็คือ
อ่า ใช่ใช่
บางทีมันอาจจะไม่ได้จำกัดแค่ว่าคุณจะต้องมีเงินเยอะๆหรืออะไรอย่างนี้นิสัยรวยก็คือหมายถึงคุณเนี่ยให้ความมั่นคงแล้วก็ความสบายใจกับเขาได้นะครับ
อืม ใช่คือคุณสามารถแบบดูแลเขาได้แน่ๆแหละอะไรอย่างนี้
ใช่ถ้าคุณแบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มั่นคงว่ะเขาสามารถดูแลเราได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ผมเชื่อว่าอันนี้ทุกคนก็เป็นได้
ใช่ใช่เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่านะทุกวันนี้ทุกอย่างค่าใช้จ่ายมันก็เยอะมันก็ต้อง
ใช่มันค่อนข้างจะเยอะ
ใช้เงินในการดำรงชีพจริงๆ
แล้วที่สำคัญครับผมมันไม่ใช่แค่คนนิสัยรวยคนนิสัยดีก็ไม่แพ้กันเลยน้องโยกครับ
อืม ใช่ใช่ถือว่าเยอะมากนะครับผม
เยอะมากนะครับผมบอกแล้วนะครับผมว่าผู้หญิงในประเทศเรานะครับผม
ใช่
ยังยืนยันว่าชอบผู้ชายที่นิสัยดีอยู่นะครับผม
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่นะที่จะให้คำตอบมาก็คือเป็นคนดี มัน หายาก
อ่า
แต่ว่าเป็นคนรวยเนี่ยมันสามารถทำได้
ใช่คือน้องๆเขาให้คำตอบมาแล้วว่าการที่เขาชอบผู้ชายที่นิสัยดีเนี่ยก็คือเขาชอบคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วเขาปลอดภัยเขาสบายใจที่เขาจะใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้นะครับผม
อืม safe ใช่ ใช่ ใช่เขาไม่หวาดระแวงแล้วเขาแบบผู้ชายคนนี้เขาดูอบอุ่นดู
อ่า ที่สำคัญ
take care ได้
เขาให้ไฮไลท์มาเลยครับผมว่าการที่มีคบคนที่ดีเนี่ย
ว่า อืม
สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันได
อาใช่เหมือนว่าเก็บเงินไปด้วยกันแล้วก็สร้างอนาคตไปด้วยกัน
้ ใช่ครับ โอเคก็อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากจะ
ครับ อืม แสดงความคิดเห็นยังไง
แสดงความคิดเห็น
คอมเมนต์มาได้เลย
เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะฝากให้น้องหยกไปอ่าน
ใช่ ใช่หรือจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับผม
ใช่ครับผม
เรามาแชร์ความคิดกันว่าเราแบบชอบแบบไหน
ครับผม ใช่ครับผม
ระหว่าง topic ที่ว่าคุณชอบคนแบบไหนมากกว่ากันระหว่างคนนิสัยดีกับคนนิสัยรวยอา
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามให้เพจนี่หรือนักศึกษาด้วยนะครับผมจะเป็นกำลัง่ใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยครับ
ครับ อา ใช ใช่เราก็จะมีคลิปดีๆอย่างงี้นำเสนอออกไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับน้องหยกก็จะบุกป่าฝ่าดงไปคนเดียว
ถามผมเหรอ <chuckles> พี่ต้องไปกับผมสิ
อ่า
เดี๋ยวเราสองคนจะไปด้วยกันนะ
อ่า
<chuckles> บันทึกเป็นหลักฐานไว้ก่อน <chuckles> เดี๋ยว EP หน้าครับมาดูกันว่าเราสองคนเนี่ยจะไปบุกที่มหาวิทยาลัยอะไรแล้วก็จะไปสัมภาษณ์น้องๆเนี่ยใน topic เรื่องอะไรกัน
หรือถ้าน้องๆที่ดูอยู่นะครับผมถ้าคุณเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับผมแล้วคุณอยากให้เราไปมหาวิทยาลัยคุณนะครับผมคอมเมนต์มาบอกพวกเรานะครับผมถ้ามันไม่บ่ากว่าแรงเราจริงๆเราสัญญาเราจะไปหาพวกคุณ
ครับ อ่า ใช่ เหนือจรดใต้ก็ออกค่าเครื่องให้ด้วย
ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่มหาลัยสมมุติคุณอยู่ม.เชียงใหม่อย่างเงี้ย
<chuckles> อ่า
รบกวนส่งค่าตั๋วมาให้พวกผมก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้ให้น้องหยกไปโอเคไหม
ไม่ไปทำงานแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมกับน้องหยกก็ขอตัวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินก่อน
สำหรับวันนี้ ใช่เพราะหิวมากครับจริง
หิวไม่ไหวแล้วว่าแต่โรงอาหารอยู่ไหน
ๆอยู่นู่นอยู่นู่นผมเห็นน้องเขาบอกอยู่ตรงนู้น
อ๋อโอเคอ่ะโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมแล้วก็วันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
EP หน้า